สวัสดีครับ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์โลกดาราศาสตร์ของครูเอ็มวันนี้นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรทางธรณี ทรัพยากรหนึ่งของของเรานะครับ ก็คือทรัพยากรแร่ครับ แร่เนี่ยเป็น ของแข็งนะครับที่ได้จากการเย็นตัวของแมกมาหรือว่าการตกผลึกนะครับ หรือกระบวนการต่างๆทางธรรมชาติ โดยแร่เนี่ยนะครับจะมีองค์ประกอบทางเคมีที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็สามารถหาได้ว่ามีคุณสมบัติต่างๆอย่างไรนะครับ ซึ่งแร่เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองแบบใหญ่ๆนะครับ ก็คือแร่ที่เป็นแร่โลหะ นะครับ แร่โลหะที่เมื่อเรานำไปถลุงหรือนำไปใช้งานแล้วเนี่ยจะได้ธาตุที่เป็นธาตุโลหะนะครับ กับแร่อีกชนิดหนึ่งก็คือแร่ที่เป็นแร่อโลหะ นะครับ ซึ่งแร่อโลหะเนี่ยจะ อยู่ในรูปของรัตนชาตินะครับ หรือว่าอยู่ในรูปแบบของสารประกอบอื่นๆที่สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ สำหรับแร่เนี่ยจะมีคุณสมบัติต่างๆที่สามารถตรวจสอบได้ มีคุณสมบัติที่ค่อนข้างคงที่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยครูจะพาพวกเราไปตรวจสอบว่าแร่จะมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่น่าสนใจ นะครับ เราไปดูกันเลยครับ
สีของแร่ แร่ชนิดหนึ่งอาจจะมีสีเดียว เช่น กาลินา ดินขาว หรือแร่บางชนิดอาจจะมีได้หลายสี เช่น ควอตซ์ ไวท์ควอตซ์มีสีขาว หรือโรสควอตซ์มีสีชมพู เป็นต้น ความโปร่งแสง แร่แต่ละชนิดจะมีลักษณะในการยอมให้แสงส่องผ่านได้แตกต่างกัน โดยมี สาม ลักษณะ ได้แก่ โปร่งใส โปร่งแสง ทึบแสง ความวาวของแร่ ความวาวของแร่เป็นสมบัติการสะท้อนและหักเหของแสง เมื่อตกกระทบกับผิวของแร่ ความวาวของแร่มีได้หลายรูปแบบ เช่น วาวแบบแก้ว วาวแบบโลหะ วาวแบบไข หรือไม่วาว สีผงของแร่ สีผงได้จากการนำแร่มาบดหรือขีดบนผิวกระเบื้อง ซึ่งสีผงของแร่ อาจจะมีความเหมือนหรือแตกต่างจากสีของแร่ก็ได้ ความแข็งของแร่ ความแข็งของแร่คือความทนทานต่อการถูกขูดขีดของแร่ โดยนักธรณีวิทยาฟรีดริช โม ชาวเยอรมัน ได้สร้างมาตราสำหรับเปรียบเทียบความแข็งเรียกว่า สเกลของโม โดยเรียงลำดับความแข็งของแร่สามัญที่พบได้ทั่วไป เพื่อใช้สำหรับพิสูจน์ทราบชนิดของแร่ธาตุในเบื้องต้นในภาคสนาม โดยโมได้กำหนดความแข็งของแร่มาตรฐานไว้ สิบ ระดับ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ความถ่วงจำเพาะของแร่ เป็นการกำหนดความหนาแน่นของแร่ โดยถ้าแร่สองชนิดมีขนาดเท่ากัน แต่น้ำหนักอาจจะมีไม่เท่ากัน ความถ่วงจำเพาะของแร่จะกำหนดด้วยน้ำหนักโดยเทียบกับน้ำหนักของน้ำ ขั้นตอนการหาความถ่วงจำเพาะของแร่ สามารถหาได้โดยขั้นตอนคือ หามวลของแร่โดยนำแร่ไปชั่งบนเครื่องชั่ง จากนั้นหาปริมาตรของแร่ โดยการนำแร่ไปแทนที่น้ำในถ้วยยูเรกา และวัดปริมาตรของน้ำจากบีกเกอร์โดยใช้กระบอกตวง จากนั้นคำนวณหาความหนาแน่นของแร่โดยใช้สมการ ความหนาแน่นเท่ากับมวลต่อปริมาตร และหาค่าความถ่วงจำเพาะของแร่ โดยใช้สมการความถ่วงจำเพาะเท่ากับความหนาแน่นของแร่ หารด้วยความหนาแน่นของน้ำ โดยกำหนดให้ความหนาแน่นของน้ำมีค่าเท่ากับ หนึ่ง กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร
สำหรับคุณสมบัติอื่นๆของแร่นะครับที่สามารถนำมาใช้ในการระบุชนิดของแร่ได้ในยังมีอีกมากมายนะครับเช่นการหาแนวแตกเรียบนะครับรอยแตกการเปล่งแสงของแร่หรือแม้กระทั่งความเหนียวของแร่นะครับซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ก็จะเป็นคุณสมบัติที่สามารถตรวจสอบได้ในห้องปฏิบัติการซึ่งแร่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแร่ชนิดใดก็ตามสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในทางอุตสาหกรรมนะครับหรือนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันเราได้นะครับซึ่งเราจะพูดถึงกันในบทเรียนถัดไปครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องราวของทรัพยากรแร่และสมบัติเบื้องต้นของแร่นะครับก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะครับขอให้นักเรียนได้ตั้งใจแล้วก็นะครับเราจะ สู้ต่อไปด้วยกันนะครับในการเรียนออนไลน์ในช่วงนี้นะครับขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ